สวัสดีครับ ตอนนี้ เราอยู่บนถนนพระรามที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็น เลี้ยวขึ้น ด่วนบางพลีสุ ทางด่วนนะครับผมขึ้นทางด่วน ทางด่วนดาวคะนองนะครับผม ขึ้นด่วนดาวคะนอง ข้างบนก็จะเป็นโครงการก่อสร้าง ทางด่วนยกระดับนะครับยกระดับบน ถนนพระรามที่สอง และสร้างคร่อมบนทางด่วนเดิมนะครับเป็นเป็นชั้นที่สามนะครับ มาจาก จุดเริ่มต้นมาจาก สะพานทศมราชันนะครับสะพานคู่สะพาน ถึงพระรามเก้านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น จุดลงทางด่วนนะครับลงทางด่วนเดิมนะครับข้างบนก็จะเป็น จุดเชื่อมนะครับเชื่อมกับ ถนนพระรามที่สองนะครับ ก็โครงการก่อสร้างก็คืบหน้าไปเยอะนะครับคืบหน้าไปเยอะ ระบบฐานรากเสร็จแล้วนะครับ บางจุดก็วางคานขวางเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็น วันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ เสาร์ที่สิบแปดเดือนตุลานะครับ ก็ เป็น ติดงานก่อสร้างนะครับทาง รถก็จะเยอะหน่อยนะครับรถติดนะครับ เช่นเคยนะครับเราใช้ Easy Park นะครับสะดวกสบายรวดเร็วนะครับผม ชมบรรยากาศกันครับ ช่วงนี้ก็ระบบฐานราก ระบบเสาขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่วาง คานขวางนะคานขวาง โอ้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ ไม่ได้มา เดือนกว่านะครับคืบหน้าไปเยอะเลยครับวางข้างบนวางคาน เรียกคานขวางนะครับขวางเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะวาง เป็นทางด่วนนะครับขึ้นมาข้างบนเนี่ยตรงนี้ครับเหมือนตรงนี้ครับผม วางมาเป็น ทางไปกลับนะครับสองเส้นทางนะครับเหมือนข้างล่างเลยครับเท่ากันนะครับ เท่ากันกับที่เราวิ่งอยู่เนี่ยครับ โอ้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับเหลือ เหลือน่าจะช่วง ช่วงด่านนะครับช่วงด่านจ่ายนะครับ ข้างบนนี้เชื่อมเรียบร้อยนะครับ เหลือช่วงนี้นะครับช่วงนี้ <coughs> ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยครับ ขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับผม สะพานขึงนะครับหรือทุกคน เรียกติดปากกันก็คือสะพานแขวนพระรามเก้านั่นเองนะครับผม สะพานแขวนพระรามเก้าขวามือก็จะเป็น สะพานทศมราชันนะครับสะพานคู่ สะพานพระรามเก้านะครับ เสร็จแล้วนะครับเปิดให้ใช้แล้วนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ สะพานขวามือครับ ยิ่งใหญ่สวยงามเลยนะครับ สะพานทศมราชัน สะพานพระรามเก้าพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผม สะพานทศมราชันพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดปีนะครับ ใช้งานมาแล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปีแล้วนะครับ สะพานนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะ วิวเมืองนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับผม ขออภัยนะครับ อาจมีการเขย่าหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น สาธุประดิษฐ์นะครับ เซ็นทรัลพระรามสามนะครับผมพระรามพระรามที่สามถนนพระรามที่สามนะครับ เซ็นทรัลพระเซ็นทรัลรามสามนะครับผม สาธุประดิษฐ์ ครับผมคลิปนี้ก็ขอ จบไว้นะแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ